วันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี แล้วก็ได้เห็นสิ่งดีๆหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเองสถาบันการศึกษาเอง วันนี้เราจะเห็นว่าทุกฝ่ายนั้นให้ความร่วมไม้ร่วมมือในพิธีลงนามข้อตกลงกันค่ะ
ลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับที่ทางเทศบาลเมืองบางกะดีโดยท่านนายกนะครับได้ร่วมกับทางส่วนอุตสาหกรรมบางกะดี มีการทำโครงการนี้ขึ้นมา
นะครับตัวสถานประกอบการเองนะครับก็พร้อมจะมาช่วยเหลือตรงนี้นะครับเมื่อรวมจุดแข็งเข้ามาด้วยกันก็เกิดเป็นโครงการดีๆ
แล้วก็โครงการ ซี เอส อาร์ เนี่ยเกิดขึ้นมาสิบกว่าปีละด้วยด้วยการนำของท่านท่านนายกเทศบาลเมืองอะนะคะท่านมีความเห็นเรื่องของการพัฒนาท้องถิ่นด้วยการปูพื้นฐานการศึกษา
ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ ใน หลายๆโรงงานเนี่ยนะครับมาช่วยกันร่วมลงเป็นกองทุน
นะฮะแล้วแต่ดุลพินิจของโรงงาน ที่จะช่วยเหลือบริจาคเงิน นะครับเข้ากองทุน
นะครับว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้การศึกษาของบ้านเราเนี่ยพัฒนาก้าวไกลมากขึ้น
คัดเลือกเด็กคนนั้นเข้ามารับทุนของ ซี เอส อาร์ ของเราค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการให้ทุนนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่คอย support ตลอดค่ะ
เออจะใช้ทุนนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ให้มีโอกาสได้งานทำและก็มาช่วยเหลือครอบครัว
มีนโยบายเรื่องนี้อยู่แล้วครับในการที่จะสนับสนุนให้กับคนในพื้นที่โดยเฉพาะเด็กนักเรียนครับในเรื่องของการศึกษา